เอาละครับผมทีนี้เราก็มาถึงสวนที่สองนะครับ เป็นเมื่อกี้เป็นสวนแรกนะครับผม นี่คือสวนยางชุดที่สองเห็นพื้นที่ว่างๆไหมครับผม พื้นที่ว่างๆน่ะคือพื้นที่ที่โดนพายุถล่มไปนะครับ ประมาณเป็นร้อยต้นเลยนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินก็วันละพันกว่าบาทเลยนะครับผมถือว่าเสียหายสูงสุดเลยปีนี้นะครับทำให้ผมขาดรายได้ไปถึงวันละพันกว่าบาทนะครับ เห็นไหมครับว่าความรุนแรงของพายุปีนี้อันตรายมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้กำลังปลูกใหม่นะครับผม ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณอีก5 ปีนะครับ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ นี่คือต้นยางอ่อนนะครับผมกำลังเจริญเติบโตเลยนะครับ บ้านนอกนะครับผมอย่างนี้แหละนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นกันต่อนะครับผม